สมัยเรียนเพื่อนผมขี่มอเตอร์ไซค์ล้มตอนกลางคืน ผมก็พาเขาไปโรงพยาบาลแถวแถวนครปฐม ที่ที่มีเสียงร่ำลือว่าผีดุนักหนา ปัจจุบันนี้กลายเป็นโรงพยาบาลร้างไปแล้ว พวกรายการผีต่างๆชอบไปเดินสายกัน มาเข้าเรื่องต่อ พอส่งเพื่อนเข้าไปทำแผลเย็บแผลเสร็จหมอก็บอกให้นอนแอดมิดดูอาการทางสมองก่อน พยาบาลก็เข็นเพื่อนไปห้องผู้ป่วยรวม ผมก็บอกเพื่อนว่ากูกลับหอไปอาบน้ำก่อนนะเช้าจะมาเยี่ยมแล้วจะเก็บเสื้อผ้ามานอนเป็นเพื่อน วันต่อมาผมก็ไปนอนเฝ้าเพื่อนก็คุยกันปกติร่าเริงดี อาการมันไม่น่าห่วงก็เลยบอกไปว่า มึงนอนคนเดียวได้ใช่ปะงั้นกูกลับนะ มันจึงรีบจับมือผมแล้วบอกเฮ้ย นอนเป็นเพื่อนกูหน่อยดินะนะนะ พรุ่งนี้หมอคงให้ออกแล้ว ผมก็ตกลงนอนก็นอน แล้วทีนี้ตอนกลางคืนผมก็จะนอนเอาที่นอนปิกนิกมาด้วยกะจะปูนอนกับพื้นข้างๆเตียงเพื่อน เพื่อนมันรีบบอกมึงมึง เดี๋ยวดึกๆพอพยาบาลไม่เข้าตรวจแล้วอ่ะมึงขึ้นมานอนกับกูบนเตียงนี่ ผมก็บอกไม่เอาจะให้นอนเบียดกันทำไมวะกูเอาที่นอนมาเดี๋ยวนอนที่พื้น เพื่อนมันก็บอกเอาหน้านอนกับกูนะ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  ผมก็ปฏิเสธไปไม่เอากูจะปูที่นอนแล้วง่วงมันรีบดึงมือผมแล้วบอกงั้นมึงนั่งหลับข้างๆเตียงกูนะเพื่อนนะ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  ผมชักสงสัยมันเป็นอะไรของมันวะ เลยถามมันไปตรงๆมึงเล่ามามีอะไร มันก็พูดไม่ค่อยเต็มเสียงบอกประมาณว่าเมื่อคืนมันนอนไม่หลับเลยเหมือนมีหนูหรือแมลงอะไรไม่รู้ใต้เตียงเสียงดังตลอดทั้งคืนเลยบางทีก็ชนขาเตียงจนสั่นนอนไม่หลับผมก้มลงไปมองใต้เตียงก็ไม่เห็นมีอะไรก็เลยบอกมันไปว่าคิดมากรถล้มสมองกระทบกระเทือนแล้วมึงอะ แต่ด้วยความรำคาญผมก็เลยนั่งข้างเตียงมันแล้วเอาหน้าฟุบลงที่นอนหลับไปด้วยความง่วง รู้สึกตัวอีกทีผมปวดหลังไปหมดสงสัยจะนอนก้มหน้านานไปหน่อยไม่เอาละปูที่นอนนอนพื้นดีกว่าว่าแล้วก็จัดแจงปูที่นอนก่อนล้มตัวนอนก็มองไปที่เพื่อนเห็นมันหลับสบายกรนเบาๆผมล้มตัวลงนอนกำลังจะหลับก็ได้ยินเสียงแกรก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  ใต้เตียง เหมือนหนูหรือตัวอะไรกำลังเอาฟันแทะๆเบาๆดังแกลกแกลกจนน่ารำคาญเหมือนที่เพื่อนบอกจริงๆด้วย ผมเลยลืมตาหันไปมองใต้เตียงว่ามันหนูหรือตัวอะไรมาแทะอยู่ได้พอหันไปก็เจอต้นตอของเสียงจริงๆแต่มันไม่ใช่หนูเท่านั้นล่ะผมรีบถีบตัวลุกขึ้นมาแล้วปลุกเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนมันตื่นลืมตาอยู่แล้วมันบอกผมก่อนเลย มึงเห็นหนูใช่เปล่า กูได้ยินเสียงมันแทะอะไรอีกแล้ว ผมบอกเออเออแต่มันไม่ใช่หนูอ่ะ มึงลุกไหวเปล่า มันบอกไหวผมเลยรีบคว้าเสาน้ำเกลือแล้วจูงมันออกมาจากเตียงไปนั่งหน้าห้องพยาบาล พยาบาลก็ว่าอีกบอกให้กลับไปนอนที่เตียงผมบอกไม่ไปอ่ะผมจะนั่งตรงนี้จนเช้าพยาบาลก็ไล่ให้กลับไปที่เตียงอีกจนต้องยอมกลับไปเพื่อนก็ถามมึงเป็นอะไรวะผมบอกเดี๋ยวค่อยบอก คืนนั้นผมไม่ได้หลับเลยให้เพื่อนนอนที่เตียงส่วนผมนั่งกับมันบนเตียงงอขาไม่กล้าเอาขาลงเลยนั่งสับประงกอยู่อย่างนั้นจนเช้าไอ้เสียงแกลกๆนั่นก็ยังคงดังเป็นระยะระยะไม่ขาดเหมือนกัน จนรุ่งขึ้นหมอสั่งให้ออกจากโรงพยาบาลได้ผมนี่โล่งใจเลยไม่ต้องนอนเฝ้าอีกคืนไม่งั้นตายแน่ๆ ขากลับเพื่อนมันก็ถามมึงเป็นอะไรวะเห็นอะไร ผมเลยบอกมันไป เสียงที่มึงได้ยินน่ะ มันไม่ใช่หนู แต่แต่กูเห็นคน คนแก่ผมยาวงอกทั้งหัวผมผอมใส่ชุดคนไข้กำลังใช้นิ้วเกาใต้เตียงมึงแกลกแกลกแกลกเท่านั้นล่ะกูก็ไม่อยู่แล้ว ผมเล่าให้มันฟัง เพื่อนฟังแล้วก็น่าเจือนไปเลยแล้วยังมีคนเจอกันอีกเยอะที่โรงพยาบาลนี้รุ่นพี่ก็เคยเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นปวดท้องอย่างหนักตอนกลางคืนกัดฟันขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาลขณะนั่งรอหมออยู่บนรถเข็นปรากฏว่า รถเข็นเปล่าๆที่จอดเรียงอยู่แถวนั้นก็เคลื่อนที่เองได้ไม่มีลมพื้นไม่ลาดเอียงไม่มีใครแกล้งแน่นอนแล้วไม่ใช่คันเดียวที่เคลื่อนที่สองถึงสามคันโน่นวิ่งวนกันไปสนุกสนานเลยรุ่นพี่บอกกูนี่หายปวดท้องอยากกลับหอเดี๋ยวนั้นเลยเฮี้ยนจริงไรจริงโรงพยาบาลนี้สุดท้ายก็ต้องปิดตัวไปเพราะไม่ค่อยมีใครอยากไปใช้บริการ และนี่ก็คือ เรื่องราวทั้งหมด
Chili chili bom หลับตาจะร้องไห้เร็วใครบางคน ดินผ่านหน้าต่างและมาเคาะที่ประตู